สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการของเราเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเสริมสร้างรายได้กับตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโคสาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ผู้ฟังครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกอุยกันนะครับ ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ พบได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วทุกภาคของประเทศครับ เป็นปลาที่ประชาชนนิยมบริโภคกัน เนื่องจากเนื้อมีคุณภาพและรสชาติที่ดีครับ อย่างไรก็ตามผลผลิตปลาดุกเกือบทั้งหมดเป็นปลาดุกลูกผสม หรือบิ๊กอุย ที่ได้จากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างแม่ปลาดุกอุยกับพ่อปลาบุปลาดุก พันธุ์ยักษ์ครับ เนื่องจากเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว มีความต้านทานโรค และเนื้อมีรสชาติใกล้เคียงกับปลาดุกอุยครับ ผู้ฟังครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการผลิตปลาดุก ที่ผลิตได้จากการเพาะเลี้ยงสูง ถึง หนึ่งแสน สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ตันครับ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความต้องการปริมาณแม่ปลาดุกอุย สูงอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ ผู้ฟังครับในการเพาะพันธุ์ปลาดุกลูกผสม จะใช้วิธีการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นแม่ปลาดุกอุยให้ตกไข่ครับ เพื่อรีดไข่ผสมเทียมกับน้ำเชื้อ ซึ่งได้จากการเก็บถุงอัณฑะจากพ่อปลาดุกยักษ์ ซึ่งในปัจจุบันได้มีการนำฮอร์โมนสังเคราะห์ ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ ฉีดเพียงเข็มเดียวไปที่แม่ปลาดุกอุยให้ตกไข่ และสามารถรีดไข่เพื่อผสมเทียมได้ภายหลังจากการฉีดภายใน สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงครับ ผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่พักแม่ปลาเพื่อรอตกไข่ พบว่าเกษตรกรมีวิธีปฏิบัติต่อแม่ปลาที่ไม่ถูกต้องครับ คือการนิยมพักแม่ปลาในสภาพที่หนาแน่นและมีน้ำน้อย ทั้งนี้ด้วยเหตุผลเพื่อป้องกันการทำร้ายกันเองของแม่ปลา อย่างไรก็ตามยังคงพบว่าแม่ปลามีบาดแผลและบอบช้ำง่ายครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แม่ปลาตายภายหลังจากการรีดไข่ ทำให้เกิดความสูญเสียต้นทุน แม่พันธุ์ปลาที่ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มศักยภาพครับ นอกจากนี้ยังพบเมือกที่เกิดขึ้นเป็นปริมาณมากในบ่อที่ใช้พักแม่ปลาครับ จากสัญญาณต่างๆเหล่านี้ทำให้แสดงให้เห็นว่าการพักแม่ปลาภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนในสภาพที่ไม่เหมาะสม ทำให้แม่ปลาอยู่ในสภาพที่มีความเครียดสูง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกระบวนการสร้างเซลล์ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ คุณภาพของเซลล์สืบพันธุ์และการสืบพันธุ์ได้ในท้ายที่สุดครับ จากรายงานการศึกษาต่างๆพบว่าสภาพที่ทำให้แม่ปลาเกิดความเครียดจากการรบกวน เช่นการกักขังอยู่รวมกันอย่างหนาแน่น การรวบรวมในระหว่างการจับ จะทำให้ปลาเกิดการตอบสนองต่อความเครียดครับ โดยการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ ในกระแสเลือดทั่วไปนี้ การตอบสนองต่อความเครียดจะสามารถตอบสนองได้ทั้งในระยะอันสั้นและในระยะเวลาอันยาวครับ ซึ่งการตอบสนองต่อความเครียดในระยะเวลาที่ยาว จะนำไปสู่ผลเสียอย่างมากครับ เช่น มีผลต่อการเจริญเติบโต การลดความต้านทานต่อโรค หรือตายในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดทำให้เกิดการยับยั้งกระบวนการสืบพันธุ์ โดยการลดปริมาณฮอร์โมน โกนาโดโทรปิน ที่อยู่ใต้สมองและในพลาสมา การลดปริมาณฮอร์โมนสเตียรอยด์ และการสร้างรังไข่มีผลให้ขนาดของไข่เล็กลงและส่งผลต่อคุณภาพของตัวอ่อนในท้ายที่สุดครับ ผู้ฟังครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ การศึกษาในครั้งนี้มีคณะผู้วิจัยดังนี้ครับ ก็คือนาย เรืองวิชญ์ ยุ้นพันธ์ นายประพันธ์ศักดิ์ ศีรษะภูมิ นายสุบรรณ เสถียรจิตร ภาควิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมในการพักแม่พันธุ์ปลาดุกอุย ในที่กักขังภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการตกไข่ครับ โดยเน้นผลกระทบของความเครียดและความสามารถในการสืบพันธุ์ ซึ่งศึกษาจากตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้อง เช่นระดับฮอร์โมน รวมถึงศักยภาพในการสืบพันธุ์ เช่นระยะเวลาในการวางไข่ เปอร์เซ็นต์ของการวางไข่ของแม่ปลา อัตราฟักและอัตรารอดของลูกปลา ตลอดจนอัตราการสูญเสียแม่ปลาภายหลังจากการรีดไข่ครับ วัตถุประสงค์หลักๆที่ผู้วิจัยจะดำเนินการในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของความหนาแน่นและการจัดการระบบน้ำในบ่อพักแม่ปลาดุกอุยภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ต่อความเครียดและการสืบพันธุ์ครับ ข้อที่สองคือเพื่อศึกษาระยะเวลาการวางไข่ เปอร์เซ็นต์การวางไข่ของแม่ปลาดุกอุย อัตราฟัก อัตรารอดของแม่ปลาดุก ลูกปลาดุกบิ๊กอุยที่ได้จากแม่ปลาดุกอุยที่พักในบ่อ ภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ที่ความหนาแน่นและการจัดการระบบน้ำที่แตกต่างกันครับ ข้อที่สามคือเพื่อศึกษาผลของความหนาแน่นและการจัดการระบบน้ำแตกต่างกันต่ออัตราการรอดของแม่ปลาดุกอุยภายหลังจากการรีดไข่ครับ ก็ฟังครับเรามาดูวิธีการดำเนินการวิจัยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการวางแผน ในการทดลองครับ วางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอดภายในบล็อกครับ เพื่อศึกษาผลของความหนาแน่นของการพักแม่ปลาดุกอุยภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ครับ กระตุ้นการตกไข่ที่แตกต่างกันสี่ระดับครับนั่นก็คือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ตัวต่อตารางเมตรตามลำดับครับ ภายใต้สภาพสภาวะการจัดการระบบน้ำ ในบ่อพักแม่ปลาดุกที่แตกต่างกันสองระบบครับ นั่นก็คือบล็อกที่หนึ่ง ใช้เป็นระบบเปิดที่มีการถ่ายเทน้ำตลอดเวลา การพักแม่ปลาภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนครับและบล็อกที่สองคือการใช้ระบบปิดที่ไม่มีการถ่ายเทน้ำดังนั้นการทดลองประกอบด้วยแปดชุดการทดลองครับแต่ละชุดการทดลองประกอบด้วยสามซ้ำครับดังนี้ครับ และข้อที่สองคือการเตรียมพ่อแม่พันธุ์ปลาครับ ใช้แม่พันธุ์ปลาดุกอุยที่มี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอายุประมาณหนึ่งปีน้ำหนักเฉลี่ย สองร้อยยี่สิบบวกลบสามสิบกรัม จำนวนประมาณห้าร้อยตัวครับเลี้ยงในบ่อดินขนาดสองไร่ เริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อกระตุ้นให้ปลากินอาหารได้ดี และพัฒนาระบบสืบพันธุ์โดยให้ปลาดุกทุกชนิด ปลาดุกชนิด เม็ดสำเร็จรูปครับเปอร์เซ็นต์โปรตีนไม่ต่ำกว่าสามสิบวัน ต่อหนึ่งมื้อครับ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่อัตราส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวต่อวันครับ เมื่อถึงกลางประมาณกลางเดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลดปริมาณการให้อาหารลดเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวครับต่อวันด้วยครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนที่เข้าสู่ฤดูเพาะพันธุ์ของปลาดุกอุยจึงได้ทำการคัดแม่ปลาที่มีความสมบูรณ์เพศครับ โดยพิจารณาจากลักษณะส่วนท้องที่อูมเป่ง พื้นท้องนิ่มติ่งเพศมีลักษณะกลมและมีสีชมพูอมแดงส่วนพ่อพันธุ์ปลาดุกยักษ์ เตรียมจากพ่อปลาที่สมบูรณ์แข็งแรงอายุสองปีขึ้นไปปราดเปรียวไม่อ้วนหรือผอมจนเกินไปติ่งเพศมีลักษณะเรียวยาวและมีสีชมพูเรื่อๆที่ได้ทำการเลี้ยงเช่นเดียวกับแม่ปลาดุกอุยนั่นเองครับ ขั้นตอนที่สามคือการเตรียมระบบการทดลองครับ ทุกชุดการทดลองที่ใช้เป็นในบ่อไฟเบอร์กลาสที่มีพื้นที่ก้นถังประมาณหนึ่งตารางเมตร หรือ ศูนย์จุดแปดห้า คูณ หนึ่งจุด ยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดสามห้า ลูกบาศก์เมตรครับ พักแม่ปลาดุกอุยหลังจากฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ครับร่วมกับ โดเพอริดอน ภายใต้การจัดการน้ำในบ่อทดลองแตกต่างกันสองระบบครับนั่นก็คือบล็อกที่หนึ่งการใช้ระบบน้ำแบบเปิดโดยปล่อยน้ำให้ไหลผ่านบ่อทดลองตลอดเวลาในอัตรา ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตรต่อนาทีในช่วงของการพักแม่ปลาและบล็อกที่สองครับนั่นก็คือการใช้ระบบน้ำแบบปิด ซึ่งก็จะไม่มีการถ่ายน้ำในช่วงของการพักแม่ปลา ในแต่ละบล็อก ประกอบด้วยชุดการทดลองที่ปล่อยแม่ปลาในความหนาแน่นที่แตกต่างกันสี่ระดับครับนั่นก็คือ ห้า สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ ตัวต่อตารางเมตรตามลำดับครับ และแต่ละระดับความหนาแน่นประกอบด้วยสามซ้ำด้วยกันดังนั้นในการทดลองนี้ใช้บ่อทดลองทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสี่ บ่อครับแยกเป็นระบบน้ำแบบเปิดในบล็อกที่หนึ่งจำนวน สิบสอง บ่อและระบบน้ำแบบปิดในบล็อกที่สองจำนวน สิบสอง บ่อ แม่ปลาที่ปล่อยลงถังทดลองของแต่ละชุดจะทดลองใช้วิธีจับฉลากแบบสุ่มระดับน้ำในบ่อทดลองจะใส่พอท่วมตัวแม่ปลาเท่านั้นครับประมาณ ห้า เซนติเมตรครับทั่วฝั่ง มาต่อกันในขั้นตอนที่สี่นะครับคือการฉีดฮอร์โมนและการตรวจวัดระดับฮอร์โมนครับ การใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ หรือชื่อใน ในระดับความเข้มข้น สามสิบ ไมโครกรัมต่อแม่ปลา หนึ่ง กิโลกรัมร่วมกับ โดมเพอริดอน ในอัตรา ห้า มิลลิกรัมต่อแม่ปลา หนึ่ง กิโลกรัมครับ ฉีดให้กับแม่ปลาในทุกชุดการทดลองที่ตำแหน่งบริเวณกล้ามเนื้อเหนือเส้นข้างตัวเพียงเข็มเดียวและปล่อยคืนลงบ่อของแต่ละชุดทดลองครับ ส่วนพ่อปลาดุกยักษ์จะพักแยกจากแม่ปลาดุกและให้ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ชนิดเดียวกัน กับที่ฉีดให้กับแม่ปลาเพียงเข็มเดียวบริเวณกล้ามเนื้อเหนือเส้นข้างตัว ในอัตรา สิบ ไมโครกรัมต่อน้ำหนักพ่อปลา หนึ่ง กิโลกรัมครับ ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ โมโมติเลียม ห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลาพ่อปลา หนึ่ง กิโลกรัม โดยฉีดพร้อมกับแม่ปลาดุกอุยและพักพ่อปลาจำนวน ห้าสิบ ตัวรวมกันในถังไฟเบอร์กลาสขนาด ห้า ลูกบาศก์เมตรครับ ผู้ฟังครับในการตรวจวัดระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและการสืบพันธุ์ ทำการตรวจวัดระดับฮอร์โมนโดยสุ่มเก็บตัวอย่างเลือดจากแม่ปลาดุกอุยจำนวนหนึ่งตัวครับ ในแต่ละซ้ำของแต่ละชุดการทดลอง ณ เวลาก่อนฉีดฮอร์โมน ช่วงระหว่างพักแม่ปลาหลังฉีดฮอร์โมนที่ เจ็ด ชั่วโมง และช่วงการตกไข่ตามลำดับ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวอย่างครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ มาฟังกันต่อนะครับ มาต่อกันในขั้นตอนที่ห้านะครับ คือการศึกษาการวางไข่ อัตราฟักและอัตราการรอดของลูกปลาครับ ภายหลังการฉีดฮอร์โมนแม่ปลาเป็นระยะเวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงครับ จึงตรวจสอบการตกไข่ของแม่ปลา โดยสังเกตจากไข่ที่ตกอยู่บนพื้นบ่อที่ใช้พักแม่ปลาของแต่ละชุดการทดลองครับ แสดงว่าในชุดการทดลองนั้นๆมีแม่ปลาพร้อมที่จะวางไข่ จึงทำการตรวจสอบหาแม่ปลาที่มีความพร้อมนั้นๆ เพื่อทำการรีดไข่พร้อมกับจดบันทึกเวลาที่รีดไข่ได้ครับ โดยปริมาณไข่ที่รีดได้จากแม่ปลาแต่ละตัวภายในซ้ำเดียวกันของแต่ละชุดการทดลองจะนำมารวมกัน และนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์การวางไข่ของ ของปลาในแต่ละซ้ำของในแต่ละชุดการทดลองนั่นเองครับ ข้อที่หกนะครับคือการพักแม่ปลาหลังการรีดไข่ครับ แม่ปลาที่รีดไข่ได้แล้วจะคืนลงสู่บ่อเดิมในแต่ละชุดการทดลองครับโดยใช้ระดับน้ำพอท่วมแม่ปลาครับ และเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ทุกวันในตอนเช้าพร้อมติดตามจดบันทึกจำนวนปลาที่ตายภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเพราะในช่วงระยะเวลาวิกฤตที่พบว่าแม่ปลาส่วนใหญ่จะตายภายหลังการรีดไข่ ข้อมูลที่ได้ก็จะนำมาคำนวณอัตราการรอดของแม่ปลาต่อไปครับตัวฝั่ง ข้อที่เจ็ดครับการเตรียมและการ ประเมินคุณภาพน้ำเชื้อครับ การเตรียมน้ำเชื้อจะใช้พ่อปลาดุกยักษ์ที่ได้พักแยกจากแม่ปลาดุกในบ่อไฟเบอร์กลาสขนาดห้าลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำพอท่วมตัวปลาพร้อมถ่ายเทน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อนาทีกระตุ้นการสร้างน้ำเชื้อโดยการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์อัตรา สิบ ไมโครกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ร่วมกับยาโมติเลียม ห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมครับฉีดเพียงเข็มเดียวนะครับพร้อมกับการฉีดแม่ปลาดุกอุย การเตรียมน้ำเชื้อจะใช้สัดส่วนของอ่าพ่อปลาดุกยักษ์หนึ่งตัวต่อแม่ปลาดุกอุย สิบถึงสิบห้า ตัวครับ โดยการ ทำการเตรียมน้ำเชื้อแบบรวมและเก็บรักษาน้ำเชื้อไว้นะครับโดยการใช้สารละลาย Ringer Solution โดยการผ่าท้องพ่อปลาและจะเลือกใช้ถุงน้ำเชื้อที่มีลักษณะขาวขุ่นเท่านั้นครับ ฟังคุณผู้ฟังครับการเตรียมน้ำเชื้อจะทำหลังจากการรีดไข่ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วสุ่มตัวอย่างสารละลายน้ำเชื้อมาประเมินคุณภาพน้ำเชื้อตรวจดูตัว เป็นตัวตายอ่า ดูตัวเป็นตัวตายครับคุณผู้ฟัง อ่ามาต่อกันในขั้นตอนที่แปดนะครับคือการเตรียมวัดคุณภาพน้ำครับคุณภาพน้ำในแต่ละบ่อของบ่อพักแม่ปลาดุกอุยจะตรวจวิเคราะห์ณเวลาก่อนฉีดฮอร์โมนครับช่วงระหว่างการพักหลังจากการฉีดฮอร์โมนที่เจ็ดชั่วโมงและช่วงของการวางไข่นั่นเองครับ ข้อที่เก้านะครับคือการวิเคราะห์ผลทางสถิติครับ ข้อมูลที่ได้ก็จะนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อดูถึงความ อของความหนาแน่นของแม่ปลาและระบบการจัดการน้ำในบ่อพัก แม่ปลาภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนครับ ต่อระยะเวลาของการตกไข่เปอร์เซ็นต์ของการวางไข่อัตราการฟักอัตราการรอดตายของลูกปลาอัตราการรอดตายของแม่ปลา และระดับต่างๆของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องในการสืบพันธุ์ ช่วงนี้เรามาพักกันก่อนสักครู่นะครับ ฟังกันต่อนะครับเพื่อฟัง จากผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าความหนาแน่นและการจัดการระบบน้ำในบ่อพักแม่ปลาดุกอุยภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ไม่มีผลต่อปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลของแม่ปลาครับโดยทุกชุดการทดลองมีปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ต่ำครับณช่วงก่อนฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการตกไข่และค่อยๆเพิ่มขึ้นหลังจากการฉีดฮอร์โมนที่เจ็ดชั่วโมงครับ และสุด และสูงสุดในช่วงของการวางไข่การเพิ่มขึ้นของปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนอาจเป็นผลมาจากความเครียดที่เกิดจาก ทั้งจากการถูกฉีดฮอร์โมนและการถูกกักขังอยู่รวมกันเป็นระยะเวลานานถึงสิบสอง ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงครับ แต่เป็นที่สังเกตนะครับว่าการพักแม่ปลาในระดับความหนาแน่นต่ำจะทำให้แม่ปลามีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวภายในที่กักขังได้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ปลาที่พักในระดับความหนาแน่นต่ำสุดอยู่ที่ห้าตัวต่อตารางเมตร ในระบบน้ำแบบเปิดจะมีอาการว่ายน้ำกระวนกระวายตั้งแต่ชั่วโมงที่เจ็ดและรุนแรงเพิ่มขึ้นจนถึงช่วงตกไข่ ผลจากการถ่ายเทน้ำใหม่ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาของระบบน้ำแบบเปิดจะช่วยกระตุ้นให้แม่ปลาเคลื่อนไหวและมีอาการก้าวร้าวรุนแรงขึ้นครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมของปลาดุกอุยที่พบได้ในตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนชุก และได้รับน้ำใหม่จะกระตุ้นให้แม่ปลาดุกอุยสามารถ คลืบคลานหลบหนีออกจากบ่อเลี้ยง ก็ฟังครับจากพฤติกรรมนี้จึงส่งผลทำให้แม่ปลาดุกอุยที่กักขังในระบบแบบเปิดมีความหนาแน่นต่ำสุดอยู่ที่ ห้า ตัวต่อตารางเมตร มีอัตราการตายที่สูงครับ เนื่องจากปลาดุกมีอาการครีบหูที่คมและแข็งทำให้เกิดการทิ่มแทงในระหว่างเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเป็นแผลฉกรรจ์ที่ผิวลำตัวครับ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้แม่ปลาได้รับความบอบช้ำมากขึ้น และทำให้เกิดการตายหลังจากการรีดไข่ได้ครับเพื่อฟัง ขณะที่เพิ่มความหนาแน่นสูงขึ้นตั้งแต่ สิบ ตัวต่อตารางเมตร เป็นต้นไปสามารถลดอัตราการตายของแม่ปลาลงได้ครับ และมีอัตราการสูญเสียแม่ปลาที่ต่ำสุดที่ความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อตารางเมตรครับ ของในอ่าของทั้งสองระบบเลยทีเดียวครับ ซึ่งพบว่าในระดับความเข้มข้นสูงแม่ปลาจะมีการเคลื่อนไหวน้อยลงและมีอาการที่สงบลงครับ ก็ฟังครับในขณะเดียวกันแม้ว่าคุณภาพน้ำของทั้งสองระบบจะแตกต่างกันนะครับ โดยบ่อระบบน้ำแบบปิดจะมีปริมาณออกซิเจนละลาย ต่ำกว่า และมีปริมาณแอมโมเนีย ที่สูงกว่าในระบบน้ำแบบเปิดครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อความเครียดของแม่ปลาในทุกชุดการทดลอง ทั้งนี้เป็นเพราะปลาดุกอุยมีอวัยวะ พิเศษช่วยในการหายใจสามารถทนอยู่ในสภาวะการขาดออกซิเจนได้นั่นเองครับ ก็ฟังครับการตายของแม่ปลาดุกหลังจากการรีดไข่พบว่า เมื่อเกิดกับแม่ปลาส่วนใหญ่จะมีแผลฉกรรจ์ตามผิวลำตัว และน่าจะเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการตายของแม่ปลาหลังจากการเกิดการติดเชื้อตามมาครับ ก็ฟังครับขณะที่ระยะเวลาการตกไข่ของแม่ปลาแม้ว่าจะไม่มีความแตกต่างกัน แต่ในระบบน้ำแบบเปิดพบว่าเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเร็วกว่าระบบปิดถึง สาม ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ และอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อคุณภาพของไข่ได้ ทั้งนี้เนื่องจากผลการทดลองพบว่าความหนาแน่นและการจัดการระบบน้ำมีผลต่ออัตราการฟักไข่ โดยไข่ที่ได้จากแม่ปลาที่พักใน ระดับความหนาแน่นที่สูงขึ้นของระบบน้ำทั้งแบบเปิดและแบบปิด มีค่าเฉลี่ยอัตราการฟักสูงขึ้นครับ ขณะที่อัตรารอดของลูกปลาระยะถุงไข่แดงยุบ ของแม่ปลาที่พักอยู่ในระบบน้ำแบบเปิดเท่านั้นที่สูงกว่าของแม่ปลาที่พักในระบบน้ำแบบปิดครับ ทั้งนี้น้ำเชื้อของพ่อปลาดุกอุยที่นำมาผสมกับไข่ในการทดลองในครั้งนี้นะครับ มีคุณภาพที่ไม่แตกต่างกัน เฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นจึงอาจสันนิษฐานได้ว่าการกระตุ้นของน้ำใหม่ที่มีการถ่ายเทของน้ำตลอดเวลาจะช่วยส่งเสริมให้ไข่มีการพัฒนาเป็นไปได้ที่ดีกว่า และทำให้มีการตกไข่ที่เร็วขึ้นครับ ส่งผลให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์ มีการเจริญพัฒนาและฟักออกเป็นตัว และมีอัตรารอดที่สูงครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ฟังกันต่อนะครับคุณผู้ฟัง การตกไข่ช้าของแม่ปลาในบ่อพักในระบบน้ำแบบปิด อาจจะทำให้แม่ปลาต้องอยู่ในสภาพก่อความเครียดนานกว่าแม่ปลาที่พักในระบบน้ำแบบเปิดครับ ผลของความเครียดจะทำให้ปลามีการวางไข่ช้าออกไปครับ เนื่องจากการตกไข่ช้าส่งผลให้เกิดการเสื่อมสลายของรังไข่นั่นเอง มีผลทำให้ขนาดของไข่เล็กลง ซึ่งส่งผลต่ออัตราฟักและอัตรารอดของลูกปลานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากนี้คุณภาพน้ำในบ่อน้ำแบบเปิดมีปริมาณออกซิเจนละลายและอุณหภูมิสูงกว่าในระบบน้ำแบบปิด และในบ่อระบบน้ำแบบปิดจะมีปริมาณแอมโมเนียรวมสูงกว่าในระบบน้ำแบบเปิด ซึ่งมีอิทธิพลต่อการเจริญของไข่เช่นกันครับ เมื่อน้ำมีคุณภาพไม่เหมาะสมก็จะมีผลยับยั้งการเจริญของไข่ เช่นอุณหภูมิจะกระตุ้นการเจริญของไข่ แต่อุณหภูมิที่ลดต่ำลงจะไปยับยั้งการเจริญของไข่ได้ครับ นอกจากนี้ปริมาณออกซิเจนยังมีผลต่อกระบวนการสร้างพลังงานและการเจริญของไข่ เมื่อออกซิเจนไม่เพียงพอพลังงานก็จะไม่เพียงพอที่จะนำไปใช้ในการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ทำให้การเจริญของไข่หยุดชะงักได้ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพของไข่และลูกปลาที่ได้ครับคุณผู้ฟัง จากการศึกษาในครั้งนี้นะครับ สรุปได้ว่าการเพาะพันธุ์ปลาดุกลูกผสม เห็นควรให้พักแม่ปลาภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ร่วมกับโดเพอริดอน ที่ความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อตารางเมตรในระบบน้ำแบบเปิดครับ จะทำให้แม่ปลามีเปอร์เซ็นต์การวางไข่ที่สูงสุดครับ ในอัตราฟักออกเป็นตัวที่สูงสุดและมีอัตรารอดของลูกปลาระยะถุงไข่แดงยุบไม่แตกต่างจากการชุดการทดลองอื่นของระบบน้ำแบบเปิดครับ และแม่ปลาที่มีอัตราการตายเฉลี่ยต่ำที่สุดหลังจากการรีดไข่เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จึงสามารถเสนอให้เป็นแนวทางการปฏิบัติที่ดีต่อแม่ปลาดุกอุยในการเพาะพันธุ์ปลาดุกลูกผสม และมีข้อเสนอแนะสำหรับในการเป็นแนวทางการศึกษาต่อไปในประเด็นของการนำยาสลบมาประยุกต์ใช้ในการเพาะพันธุ์ ปลาดุกลูกผสม เช่นน้ำมันกานพลู ว่าจะมีผลต่อความเครียดของแม่ปลาภายหลังจากการฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ การสืบพันธุ์และการตายของแม่ปลาหรือไม่อย่างไร เพื่อพัฒนาการเพาะพันธุ์ปลาชนิดอื่นๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนั่นเองครับคุณผู้ฟัง สัปดาห์หน้ากระผมจะนำเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ทั้งในวัน ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ หากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ